สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี มาพบกันกับทางช่องมหาบารมีนำโชค ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ซึ่งก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะ สำหรับเลขชุดสามตัวของอาจารย์ที่เขียนใส่กระดาษลัง มีมาเพิ่มอีกหลายใบจริงๆด้วยค่ะ มีข้อสังเกตของแต่ละใบที่แตกต่างกันไป สังเกตกันดีๆนะคะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการวิเคราะห์ตัวเลขสำหรับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ทีมงานได้วิเคราะห์เลขเด่นหลักร้อย มาฝากคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี กันนะคะ จากข้อมูลที่น่าสนใจ มีสูตรเลขมาครบจากสูตรผัดไทยบนสอง ให้เลขมาครบทั้งสามหลักเลยค่ะ แต่ในคลิปนี้จะเป็นการดึงเลขเฉพาะหลักร้อย มาวิเคราะห์ร่วมกับสูตรชนร้อยค่ะ ใช้สูตรดับหลักร้อยผ่านตลอด ส่วนเลขที่ไม่ดับเอามาใช้เป็นเลขเด่นหลักร้อยนะคะ และตัดด้วยเลขดับจอมโหดในขั้นสุดท้ายค่ะ ก็จะได้เลขเด่นหลักร้อยบางงวดเลขเด่นหลักร้อยมีแค่ตัวเดียว บางงวดมีสองตัวค่ะ และบางงวดก็มีได้หลายตัวนะคะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ก็เลือกเอาเลขที่ชอบนำไปใช้กันนะคะ เอาละค่ะ ไปรับชมการวิเคราะห์ของงวดนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด กันเลยค่ะ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด สูตรผัดไทยบนสองมีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สูตรชนร้อยมีเลข ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด สูตรดับร้อยผ่านตลอด มีเลขดับหลักร้อยคือ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง เลขที่ไม่ดับก็จะใช้เป็นเลขเด่นหลักร้อยของสูตรนี้นะคะ ได้เลขเด่นหลักร้อยคือ สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ค่ะ จับเลขชนสามสูตร มีเลขชนกันที่เลขห้ากับเลขเจ็ด และตัดด้วยดับจอมโหดคือเลขศูนย์ สรุปได้เลขเด่นหลักร้อยของงวดนี้ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด คือเลขห้ากับเลขเจ็ดค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ดูกันได้เลยนะคะ มาดูสถิติย้อนหลังกันต่อค่ะ จากงวด สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ไปจนถึงงวด สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ มาดูกันว่างวดไหนจะได้เลขอะไรที่เป็นเลขเด่นหลักร้อยกันบ้างนะคะ งวด สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เลขสามสูตร ชนหลักร้อยได้เลข ศูนย์หนึ่งหกแปดเก้า ดับจอมโหดเป็นเลขสี่ ไม่ชนค่ะ สรุปงวด สิบหก พฤษภาคม ได้หลักร้อยมีเลข ศูนย์หนึ่งหกแปดเก้า ผลออก หกเก้าศูนย์ เข้าหลักร้อยเลขหกค่ะ งวด สอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เลขจากสามสูตร ชนหลักร้อยได้เลข หนึ่ง กับเลขสอง ดับจอมโหดเป็นเลขเก้า ไม่ชนค่ะ สรุปงวด สอง พฤษภาคม ได้หลักร้อยมีเลข หนึ่ง กับ สอง ผลออก หนึ่งหนึ่งหก เข้า หนึ่ง ที่หลักร้อยค่ะ งวด สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด เลขจากเลขจากสามสูตร ชนได้เลขหลักร้อย ศูนย์สองห้าแปด ดับจอมโหดเป็นเลขสอง ตัดเลขชน เหลือเลขเด่นหลักร้อย คือเลขศูนย์ห้าแปด ผลออก ห้าเก้าแปด เข้าเลขห้าที่หลักร้อยค่ะ เมื่อหนึ่งเมษายน สองห้าหกเจ็ด เลขจากสามสูตร ชนได้เลข สองสี่เก้า ดับจอมโหดเป็นเลขหก ไม่ชนค่ะ สรุปงวดหนึ่งเมษายน ได้หลักร้อยคือ เลข สองสี่เก้า ผลออก สี่แปดหนึ่ง เข้าหลักร้อยเลขสี่ค่ะ เมื่อ สิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เลขจากสามสูตร ชนได้เลขหลักร้อย คือเลขสี่กับเลขหก ดับจอมโหดเป็นเลขสี่ ตัดเลขชน เหลือเลขเด่นหลักร้อย งวดนี้ได้เลขหก ตัวเดียวค่ะ ผลออก หกสองหก เข้าหก ที่หลักร้อยค่ะ วันหนึ่งมีนาคม สองห้าหกเจ็ด เลขชนสามสูตร ได้เลขหลักร้อย คือเลขสี่กับเลขหก วันนี้ดับจอมโหดคือเลขสอง ไม่ชนค่ะ สรุปวันหนึ่งมีนาคม มีเลขเด่นหลักร้อย ได้แก่เลขสี่กับหก ผลออก หกศูนย์สาม เข้าเลขหก ที่หลักร้อยค่ะ เมื่อ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เลขชนสามสูตร ได้เลขเด่นหลักร้อย มีเลข สามห้าเจ็ด ดับจอมโหดเป็นเลขสี่ ไม่ชนค่ะ สรุปงวด สิบหก กุมภาพันธ์ ได้เลขเด่นหลักร้อย คือ สามห้าเจ็ด ผลออก สามเก้าห้า เข้าเลขสาม ที่หลักร้อยค่ะ วันหนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด เลขชนสามสูตรได้เลขเด่นหลักร้อยมีเลขศูนย์สองสามดับจอมโหดเป็นเลขเจ็ดไม่ชนค่ะ สรุปวันหนึ่งกุมภาพันธ์ได้เลขเด่นหลักร้อยคือเลขศูนย์สองสามผลออกศูนย์หกสามเข้าศูนย์ที่หลักร้อยค่ะ มาดูเมื่อ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะงวดแรกของปีกันนะคะ เลขชนสามสูตรได้เลขห้ากับเลขเก้า ดับจอมโหดเป็นเลขห้า ตัดเลขชน เหลือเลขเด่นหลักร้อยเมื่อ สิบเจ็ด มกราคมคือเลขเก้าตัวเดียวค่ะ ผลออกเก้าเจ็ดเก้าเข้าเก้าที่หลักร้อยค่ะ ทีมงานก็ต้องขอพักสถิติไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ส่วน เอฟ ซี ท่านใดที่อยากทราบผลสถิติเพิ่มเติม ข้อมูลทั้งหมดมีอยู่นะคะ สามารถค้นหาได้ค่ะ และสุดท้ายนี้ แอดมินและทีมงานก็ขอให้คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ พบกันในคลิปหน้ากับเลขดับชุดที่สอง เลขดับหลักสิบนะคะพบกันคลิปหน้ากับเลขดับชุดที่สอง เลขดับหลักสิบบนค่ะ กลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านประสบโชคดี สวัสดีค่ะ